ครับแสดงว่าปลาใหญ่มากนะปลาน้อย
ครับสวัสดีครับ
ปลาแต่ว่ามันหลุดแล้วมันหลุด
สวัสดีครับ วันนี้ น้องๆลูกหลานก็มากินข้าวเนาะพอดีเมื่อกี้ก็ ไปร่วมทำบุญกวนข้าวทิพย์ กับชาวบ้านเขา
มันหอมแข็ง
แล้วก็มา
ร้อนไม่เป็นเอามือ
กินข้าวนะครับ ตาก็มีนึ่งปลา แล้วก็เดี๋ยวให้ดูอาหารนะครับ
ทิ้งดิ
โอ้อาหารเยอะแยะนะครับ
แล้วธรรมชาติ
มี
อ้าว
ตำมะละกอด้วยนี่มีตำมะละกอ ตาก็นึ่งปลาใส่มะเขือนะครับ แล้วก็ผักชะอมด้วยนะครับ แล้วก็ลูกหลานเขาก็ซื้อปิ้งไก่มาด้วย
ครับ
ข้าวเหนียวไม่ต้องซื้อมา
ข้าวเหนียว
มันมีอยู่แล้ว
เขาแถมมาจ้ะตา
มีอยู่แล้วข้าวเหนียวน่ะ ถ้าไม่กินข้า
ความจ้างนี่ว่ะ
มีข้างเยอะ
วจะมาให้ถ่ายคลิปโอ้กินข้าวกับเขากินข้าวกับลูกหลานก่อน
ตามากินข้าวเร็ว
กินละ จะได้ถ่ายคลิปลูกหลานด้วย
ไม่กินแล้วไม่แกใส่กิน
ลูกหลานก็มาให้ถ่ายคลิปทุกวันก็ดีแล้ว
ไม่กินไม่ให้ถ่ายนะ
แน่กิน กิน มา อะไรเนี่ย
ไอ้นี่ครับ
โอ้
กาแฟ
กาแฟ ไม่เป็นไร
ข้าวให้ตาหน่อย
ไม่กินตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าตาเพิ่งกิน
อาจารย์นึ่งปลาที่ใส่อะไรบ้างเนี่ย
นึ่งปลาก็เราก็ใส่เกลือ
ใส่สมุนไพรป่ะ
ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ นึ่งเมื่อเช้าเนี่ย นึ่งเพิ่งนี่แหละเพิ่งสุกนี่แหละ ซื้อตำมะละกอมาหรือเขาเอาให้
พึ่มเลยเพื่อน
ขอ
กินได้
อันนี้แม่ยายก็ไม่อยู่
ได้อยู่วะ
ยายอยู่วัดยายอยู่วัด นี่ปลาที่มันอร่อยนะปลาเข็งนี่
อืม
ปลาเข็งนี่
ไอ้ที่มึงได้อร่อยไอ้บิ๊ก
ปลาเข็งอร่อยนะปลาเข็งนี่
งานเยอะมาก
แน่นอน
อ่ะเยอะต้องกินเว้ยตกมาแล้ว เขาต้องเอามาลาบป่ะปลาเนี่ย
มาสับให้ละเอียดเนาะ
ใช่
มาสนุกเนาะ
แต่มากินกับน้ำพริกนี่พอดีพอดีเนาะ
อืม
พี่เคยกินไหมพี่ทิศ
ไปอยู่แล้วแหละ
ไปกินไม่หมดอะ
ตาตามน้ำพริกอร่อยเลย
ใส่น้ำใส่มะนาว
อืม อาหารถูกปากอีกแล้ว
อืม เอาอิ่มแล้วเหรอ อืมเต็มตัวเลยเนี่ย
มันจะไม่หิวข้าว
เอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์
ไปตั้งกล้องไว้แล้วเหรอ น่ากลัวเลย อยากกินนะแต่กินอ่อนเลย กินแรงจัด
แต่น้ำแข็งเขาเสื้อกระติกเตอร์คุณบอก
ตัวเดียวเนื้อ อื้อหือ รู้เลย
อะไร
เจ้า
แรงมากใช่
อ่ะไม่เลือกตัวหน้าหน้าวะ
วันหลังลงมาซื้อเองนะ
เมื่อคืนฝีมือทำลาบอร่อยมากเลย
อืมเห็น
เป็นไงตา อร่อยไหม
สุดยอดเลยเมื่อคืน
เย็นนี้ไปกินอีกป่ะ
ฮะ
เย็นนี้ไปกินอีกป่ะ ซื้อเนื้อมาแล้ว
กินสิ โอ้ยกินได้ตลอดเลย
ไปไปเดี๋ยวไปกินกัน
ซอยจุอร่อยไหมตา
อืม เมื่อเช้าคิดว่าจะ รอรถขายหมูเขามาขายเนื้อหมูนะครับผมคิดว่าจะย่างเนื้อหมู
นี่ชอบเนื้อหมู
นะ
อืม
มันก็เลย เขาไม่มา
เอามาให้ในกินป๋อเลยเนี่ย
เอาติดมันด้วยนะ
เนื้อหมูสินะเนี่ยอร่อยนะ
อืม
อร่อยมากตาก็ชอบ
บอกเมียยังซื้อเบ็ด
นะเดี๋ยว
อันนี้นะมันมีความลับนะ
ตาอย่าเอาลงนะ
นะ
อย่าเอาลง
นั่นแหละไม่รู้พูดอะไรตาก็
เออบอกได้ เป็นความลับด้วยตาบอก
ไม่เป็นไรหรอก
ก่อนลงไหมก่อนลงเดี๋ยวผมตัดส่วนนั้นออกให้ก่อน
ได้ได้ได้
อย่าเพิ่งลงนะ
ได้ไม่ลงไม่ลง
เป็นความลับเลยนะ
อืม
เมียเห็นนี่เป็นเรื่องเลย
ตาก็ ตาก็ลืมบอกว่าเอออัดคลิปอยู่นะตาก็ลืมบอกไป
กินจนมือด้วย
อืมส่วนมือเรียบร้อย ภาพส่วนมือเรียบร้อย
ตายอ่ะ
ใครกินไก่ทอดวะ
คนเยอะไหมอยู่วัด
เยอะมาก
โอ้คนเยอะอยู่เนาะ
ไก่ด้วย ไม่กินเลย
คุณฟ้าเพื่อนป้าลองไลฟ์สดอ่ะได้ตังค์ตั้ง600-700อ่ะ
เออ10 กว่าเหรียญอ่ะ
เกือบ20 เหรียญแล้ว
เออ
ลองเยอะมาก
ยายลองไลฟ์สดแล้ว
ใช่
แล้วแม่แหลมไลฟ์สดเปล่า
อร่อยครับ
มันจะมีแม่แหลมเขาแม่พีไม่ ไม่ลงมาเนาะ
ชอบมะเขือต้มมาก
มันจะมีแม่แหลม
กับเผาอ่ะ
ยายรอง
เผากินสู้ตายนะ
แม่น้องแหละ
แบบย่างอ่ะ
ตาถ้าตาลงไปก็ตาเมื่อเช้า
ก็อร่อย
แต่ผมชอบกินปลานึ่งมากกว่านะ
ตาว่าจะถ่ายคลิปอยู่
ถ้าตัวผมเอง
แต่มันเสียงเพลงก็เลยไม่ถ่ายวะ
ตาไม่ถ่ายอ่ะ
เมื่อเช้าไปว่าจะถ่ายแต่ก็ไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่ามัน คือตาเคยโดนลิขสิทธิ์เขา
เปิดเพลงใช่ไหม
เปิดเพลงเขาเปิดเพลงเมื่อเช้า ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตาชานเดี๋ยวเพิ่งลงนะ